สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป
ตอนที่ 7 เปิดดาวดวงเดิม สิ่งมีชีวิตชั้นสูงหลายคนรีบไปล่าหลัวเฟิง อย่างไรก็ตามบรรดาผู้ที่พยายามตามล่าเขาล้วนล้มเหลวหลังจากหลัวเฟิงใช้โดเมนเทคนิคพรสวรรค์ของเขา สำหรับคนที่มาสายพวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะไล่ตามเขาได้เลย เพราะเขาอยู่ลึกเข้าไปในพื้นที่ผนึกอวกาศแล้ว พวกเขาทั้งหมดยอมแพ้ แต่ในขณะเดียวกัน โดเมนเทคนิคลับของหลัวเฟิงก็เผยแพร่สู่สาธารณะ สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่ไล่ล่าหลัวเฟิงล้วนรู้เรื่องนี้และกระจายข่าว สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่จำนวนมากของเผ่าพันธุ์อื่นตกตะลึงกับข่าวที่ว่าจักรพรรดิแห่งแม่น้ำใบมีดมีความสามารถพิเศษเช่นนี้ เตเฟงโกรธมากหลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับโดเมนเขากล้าดูถูกฉันเขาไม่ได้ทำเทคนิคนั้นเมื่อฉันโจมตีเขา เขาไม่ได้ต่อสู้ด้วยกำลังทั้งหมดของเขา เล่นได้ดีเบลดริเวอร์ ยากนักที่เขาจะตาย จักรพรรดิกระจกโกรธเมื่อรู้เรื่องนี้เขาคำรามอย่างแรงจนผนังห้องแตก ในขณะที่เผ่าพันธุ์อื่นตกใจเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ตื่นเต้นโดเมนเทคนิคพรสวรรค์ได้รับมอบให้โดยจักรวาลและไม่สามารถได้รับจากการฝึกฝนเพียงอย่างเดียว จักรพรรดิแห่งแม่น้ำใบมีดจะสามารถอยู่รอดได้นานด้วยเทคนิคนี้ ตราบใดที่เขาไม่พบกับปรมาจารย์จักรวาลใดๆเขาจะสามารถอยู่รอดได้ เทคนิคความสามารถพิเศษโดเมนนั้นช่างเหลือเชื่อจริงๆและอัศวินจักรวาลจำนวนมากไม่สามารถจัดการกับมันได้ อย่างไรก็ตามบางคนยังมีทักษะที่ไม่ธรรมดาตัวอย่างเช่นเวิลด์ทรีหรือต้นไม้โลกที่ทรงพลังที่สุดสามารถควบคุมพื้นที่และเวลาได้เช่นเดียวกับจักรวาล ท่านอาจารย์มีรูปแบบชีวิตพิเศษอื่นๆที่สามารถระงับโดเมนเทคนิคพรสวรรค์ได้ ผ่านจักรวาลเสมือนจริงหลัวเฟิงได้เรียนรู้ซึ่งทำให้เขาตระหนักมากขึ้นว่าวิธีเดียวที่จะได้รับความเคารพจากสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่อื่นๆคือพลัง อัศวินแห่งจักรวาลหลายคนสรุปว่าหลัวเฟิงไปที่ดาวดวงเดิมหมายความว่าเขากำลังรีบไปสู่ความตายของตัวเอง หลังจากที่พวกเขาเห็นการแสดงเทคนิคพรสวรรค์ของหลัวเฟิงการใช้โดเมน ใช้เพื่อหลบหนีเท่านั้นหลัวเฟิงคิดใน Original Star เราต้องต่อสู้เพื่อขุมทรัพย์ที่แท้จริงหนีอย่างเดียวไม่พอเกราะ Force Armor ฉันต้องได้มา 10 ปีผ่านไป ที่ด้านบนสุดของเกาะทันเดอร์มีผู้นำเมืองพริมอลเคออสยืนอยู่ หลัวเฟิงพรุ่งนี้ดาวดวงเดิมจะเปิดฉันได้ยินมาว่าคุณจะไปด้วยจริงหรือเปล่า จริงครับอาจารย์ หลัวเฟิงกล่าวยืนอยู่ด้านหลังผู้นำเมืองพริมอลเคออส แผนของคุณคืออะไร หัวหน้าเมืองพริมอลเคออสถาม คุณอยากร่วมทีมกับใครคุณได้เชิญสิ่งมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมมาร่วมทีมบ้างไหม ไม่ หลัวเฟิงตอบ ถ้าคุณต้องการร่วมทีมกับใครสักคน ฉันช่วยได้ พริมอลเคออสซิตี้ผู้นำกล่าว คุณยังคงค่อนข้างอ่อนแออัศวินอาวุโสแห่งจักรวาลมักพบสิ่งมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมเพื่อช่วยพวกเขาและให้โอกาสพวกเขาในการเอาชีวิตรอดสูงขึ้น คุณควรหาสิ่งมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่เหมาะสมเพื่อช่วยคุณ หลัวเฟิงส่ายหัว อัศวินอาวุโสแห่งจักรวาลช่วยอะไรฉันไม่ได้มากนัก แม้ว่าพวกเขาจะตอบตกลงนั้นก็เพราะเขาเกรงใจอาจารย์ ไม่ได้มาจากก้นบึ้งของหัวใจของพวกเขา ผมขอไปเองดีกว่า ด้วยตัวเองเหรอผู้นำเมืองพริมอลเคออสตกใจ หลัวเฟิงกล่าวผมจะระวัง คุณมีทะเลสีเลือดของคุณ ที่เป็นความลับ จงใช้ให้เป็นผู้นำเมืองพริมอลเคออสกล่าวและถามต่อ แต่ทำไมคุณถึงไปที่ดินแดนแห่งเผ่าพันธุ์เทพเพลิงและใช้เทคนิคความสามารถของคุณโดเมนไพ่ตายที่ถูกเปิดเผยจะไม่ใช่ไพ่ตายอีกต่อไป หากศัตรูต้องการโจมตีคุณพวกเขาจะเตรียมตัวสำหรับเทคนิคนี้คุณต้องแน่ใจว่านี่เป็นทางเลือกเดียวก่อนที่คุณจะแสดงไพ่ตายของคุณ ฉันเข้าใจ หลัวเฟิงตอบฉันตัดสินใจไปที่นั่นเพราะเรื่องส่วนตัว เรื่องส่วนตัว ผู้นำเมืองพริมอลเคออสเหลือบมองไปที่หลัวเฟิงฉันจะไม่ถามคำถามใดๆเพิ่มเติมอย่างไรก็ตามฉันต้องเตือนคุณว่าดินแดนแห่งเผ่าพันธุ์เทพเพลิงเป็นของจักรพรรดิเปลวเพลิงซึ่งเป็นหนึ่งในปรมาจารย์จักรวาลระดับบน เขามีพรสวรรค์ยอดเยี่ยมเหมือนคุณ หากคุณได้ค้นคว้ามาบ้างคุณจะรู้ว่าจักรพรรดิเปลวเพลิงเป็นมนุษย์เขาเป็นคนที่เหนือชั้นเขาไม่เคยล้มเหลวและไม่มีใครในระดับเดียวกับเขาที่สามารถสู้กับเขาได้ เขาไม่เคยล้มเหลว และเขาไม่เคารพใครเลยเขาเป็นคนที่กล้าหาญเป็นผู้ยิ่งใหญ่อย่างไรก็ตามเขายังเชื่อว่าไม่มีใครสามารถปราบปรามเขาได้ และเขาก็มีความทะเยอทะยานมากเกินไป เขาไม่สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ ผู้นำเมืองพริมอลเคออสส่ายหัว หลัวเฟิงฟังอย่างเงียบ ไมยมกทะเยอทะยานเกินไปและไม่สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ เหนือสิ่งอื่นใดมีบางอย่างผิดปกติกับสภาพจิตใจของเขา ผู้นำเมืองพริมอลเคออสกล่าวเขาจำได้แค่ว่าคนอื่นทำผิดต่อเขา แต่เขาจำความดีที่คนอื่นทำเพื่อเขาไม่ได้ ผู้นำเมืองพริมอลเคออสส่ายหัว หลังจากที่ได้เป็นอัศวินแห่งจักรวาล เขาก็หยิ่งทะนงและกดขี่ข่มเหงเห็นแก่ตัวมาก เขากล้าโจมตีปรมาจารย์จักรวาลภายในเผ่าพันธุ์ของเขาเอง ผู้นำเมืองพริมอลเคออสกล่าวต่อ เขาโจมตีพวกเขาด้วยของมีค่าของเขาเอง ทำให้ผู้ก่อตั้งขวานยักษ์ตัดสินใจลงโทษเขาด้วยการกักขังเขา แต่เขาคิดไม่ได้ กลับทำให้จักรพรรดิแห่งเปลวเพลิงทรยศต่อมนุษย์ มันเป็นเรื่องตลกจริงๆ หลัวเฟิงตกใจ เขาเป็นอัจฉริยะจริงๆ ผู้นำเมืองพริมอลเคออสเอ่ยออกมาทุกครั้งที่ฉันเห็นคุณมันเหมือนกับเห็นเขามนุษย์เราปลูกฝังเขาแต่เขาหันหลังให้กับเราทุกครั้งที่มีสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์ เขาจะแสดงความโหดร้ายต่อมนุษย์เรามากขึ้น เจ้าเมืองเจ้าส่ายหัว หลัวเฟิงถ้าเขาโจมตีคุณให้เรียกฉันไปแล้วฉันจะไปที่นั่นทันที ครับอาจารย์หลัวเฟิงพยักหน้า เห็นแก่ตัวใช่ เขาเห็นแก่ตัวเอาละเกราะ Force Armor ถูกทิ้งไว้โดยแขกนะงอบนเขาและเขามอบให้ฉัน แต่จักรพรรดิเปลวเพลิงพยายามเก็บมันไว้ วันที่2 The Original Star ได้เปิดออกมันเป็นงานเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่สำหรับเผ่าพันธุ์นับพันล้านในจักรวาล แน่นอนนักสู้อมตะไม่รู้เรื่องนี้เพราะเป็นเทศกาลสังหารผู้สูงสุด แม้ว่าหลัวเฟิงจะอยู่ในอาณาเขตของเผ่าเทพเพลิง เขามองไม่เห็นการเปิดประตูสู่ดาวดวงเดิม แต่เขายังสามารถชมภาพฉากนั้นผ่านจักรวาลเสมือนจริง พลังจากการเปิดประตูแต่ละพอเท่า กลุ่มต่างๆเริ่มเดินทางเข้าประตูกันท่วมท้นสู่ดาวดั้งเดิม ประตูพอเท่า 1081 ถูกกระจายออกไปทั่วจักรวาล สิ่งมีชีวิตสูงสุดจากมหาอำนาจทั้งหมด ซึ่งประกอบด้วยเผ่าพันธุ์นับพันล้านในจักรวาล บินเข้าไปในพอเท่าและเข้าสู่ดาวดวงแรก 1081 ดาวดั้งเดิม การสังหารกำลังจะเริ่มต้นขึ้น จักรพรรดิเปลวเพลิงกล่าวเกราะ Force Armor กำลังจะถูกศิษย์น้องคนที่3ของฉันยึดไป และฉันต้องมอบมันให้กับเขาเพราะอาจารย์จวอชานเก้บางทีฉันอาจจะได้สมบัติที่แท้จริงที่ดีกว่านี้ก็ได้ จักรพรรดิเปลวเพลิงเดินเข้าไปในประตูพอเท่าไปยังดวงดาวดั้งเดิมและลงไปบนดาวดวงแห่งหนึ่ง ยานอวกาศเดินทางผ่านหมอกหลัวเฟิงใช้ชีวิตที่เรียบง่ายโดยใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับกฎอวกาศและเส้นทางเทพสัตว์ร้าย หลัวเฟิงได้เข้าใจถึงความลึกลับที่สองของกฎอวกาศอย่างซีลเต็มที่แล้วในช่วง 80,000 ปีขององค์การสร้างเทคนิคขั้นสูงสุด แม้ว่าหลัวเฟิงจะไม่ได้ไปแต่เขาได้ดูภาพบางภาพที่ถ่ายโดยสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่บางคนที่ทำให้มันออกมา ดาวดวงเดิมอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดในจักรวาลมากที่สุด พวกเขาเป็นดาวที่เต็มไปด้วยของมีค่า และเต็มไปด้วยอันตราย เป็นสถานที่แรกที่หลัวเฟิงรู้ว่าไม่สามารถเชื่อมต่อกับจักรวาลเสมือนจริงได้ การตัดสินใจของฉันเป็นการตัดสินใจที่ฉลาด เขากล่าวถ้าไม่มีเกราะ Force Armor ฉันทำได้แค่หนี การต่อสู้ขนาดใหญ่ 12 ครั้งเกิดขึ้นเพราะสิ่งของมีค่า อัศวินจักรวาลหลายร้อยคนและผู้ปกครองจักรวาลมากกว่า 20 คนเสียชีวิตระหว่างสงครามเหล่านั้น แต่ปรมาจารย์จักรวาลทั้งหมดรอดชีวิตมาได้ แน่นอนว่ามหาอำนาจทั้งหมดตื่นเต้นกับการแข่งข้า ยิ่งของมีค่ามีค่ามากเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งยินดีมากเท่านั้น เวลาผ่านไป หลัวเฟิงยืนอยู่ในห้องควบคุมและมองดูดินแดนทั้งสามในระยะไกลผ่านฉากเสมือนจริง พวกเขาเป็นชาวเผ่าเทพเพลิง ในที่สุดเขาก็เห็นดินแดนนี้แล้ว แต่เขาก็ยังอยู่ห่างไกลจากพวกเขา เขาใช้เวลาอีก1 เดือนกว่าจะไปถึงชายแดน นักรบอมตะชุดเกราะเงินบินมาหาหลัวเฟิง ดวงตาของเขาฉายแววโกรธจัด นี่คืออาณาเขตของเผ่าเทพเพลิงกล้าดียังไงมาที่นี้เจ้ามนุษย์ หลัวเฟิงขมวดคิ้วพลังแห่งพระเจ้าแทรกซึมเข้าปราบปรามนักสู้อมตะแห่งเผ่าเทพเพลิงทันที จักรพรรดิเปลวเพลิง ฉันมาถึงดินแดนของคุณแล้วหลัวเฟิงตะโกนมองไปยังพระราชวังหลักที่รายล้อมไปด้วยดินแดนทั้งสามแสดงตัวออกมาจักรพรรดิเปลวเพลิง